ผมเหรอ
โอ้ยนู่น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 เมียลงมาตา
ทำไมที่เราผลักแรงจังวะ
เย้
ขอบคุณนะครับ
เห็นอะไรแวบๆ
ขอบคุณครับ
โอ้ทุ่มสังหารแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
มาซะน่ากลัวเชียว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
คนหรือด้วงมะพร้าวเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เล่นมีดเล่นไม้ซะด้วย ลุงฟ้าลุงฟ้าไม่ได้เมี่ยงกับเขาบ้างเหรอ
ฮะ
ไม่ได้เมี่ยงกับเขาบ้างเหรอ โอ้ย ตาเขาเอาแล้วเอาเขาแล้ว ต่างคนต่างมีอาวุธแล้ว คนดูก็ช่างเนาะหาของเล่นมาให้ตลอด
อ้าวแป๊บเดียวตายเฉยเลยกู
ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
กูยังไม่ทำอะไรเลยแทงคอกูซะแล้ว
ปะโถ
โอ้
แล้วจะพกมาเพื่อ
ถือไปทำไมเนี่ย
ไปเอา
ขอบคุณครับ
แนทแนทลูกฟ้า
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
นี่ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ทำไม
เจอผู้หญิงคนนี้ ลองถามเขาแล้วกันว่าแผ่นดินสีดำไปทางไง แต่ว่าเดี๋ยวลองถามเป็นฉ่อยดีกว่าวันนี้
โอเค
เออเออ
เอาแบบไทยเด้อ
เออเออ เออไปไหนวะ
หายไปเลย
กูถามจริงกันที่กูร้องไปเนี่ยมีความหมายสำหรับเขาบ้างไหม
ลูกฟ้า
เดินหายไปเฉย
นุ่นนุ่นนุ่นลูกฟ้า
ให้ใครครับ
ให้ใครให้ใคร
นุ่นเหรอแนทเหรอ
แนทแนทครับ
โอ้
ไปแล้วรางวัล
ขอบคุณครับ ตรงไหนก็ได้ครับ เออตรงนี้เออขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกความรักที่มอบให้กับพระเอกรุ่งฟ้าครับ
ขอบคุณครับ ครับ
อ๋อมันทาไอ้คนนังนามาเตยกะเตอปด
เฮ้ยเฮ้ย
ตักตุนีทา
อ่ะฮะ
โอ้ยตุตาปด
เฮ้ยเฮ้ย
เกตาปดติเตที่ขเนียง
เฮ้ยจ้ะ
เกทาไป ใส่ตอกไง มอเตอร์ไซค์เลยตรงขเนียงคู่ข้าหัวเอาที่ข้าเนียงเอาคู่ข้าเนียงโทเล็กเยียงข้าขน่อย
ต่อเลยต่อเลยฟ้า เพราะว่าฉ่อยมันหายไปแล้วแหละ
หายไปแล้วเราไม่ร้องแล้วล่ะ ขอบคุณครับ
นี่บองคะเนียงมาจะขนาดนี้แล้ว
รับรางวัลเร็วๆได้ไหม
เห็นไหมเห็นไหมทำอะไรอยู่เห็นไหม เห็นไหม นี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจัดการให้เอง มีมีด
อะไรนี่ เออเข้าใจเนาะ
สวัสดีครับผมถามทางไปแผ่นดินดอกกุหลาบสีดำเลยครับ
จะไปไหนไปไหนกันนั่นน่ะ
ไปแผ่นดินดอกกุหลาบสีดำครับ
เดี๋ยวพาไป
พาไปได้ไหม
ได้
งั้นหันหน้ามาคุยกันนะ
ได้หันหน้ามาคุยกัน แต่ว่า เราต้อง เราต้องแบบว่าคุยกันแล้วเราก็ ต้องจำกันได้นะ
จำกันได้ยังไงอ่ะ
เพราะว่าเราเคยเจอกันนั่นน่ะ
เจอกันที่ไหน
นี่เราไม่เคยรู้จักเนาะ
เออน่ะสักทีนึงก็จะบอกให้ฟัง
ได้ครับบอกหน่อย
เอาหันไปเลยทีนั้นน่ะ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
โอ้โห
คุณชักกี้นี่หว่า
เออยายข้างไหนเนี่ย
ชักกี้นี่หว่าเฮ้ย
เออ
ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย
เอ้ย
ปล่อยนะเว้ยกูก็มีมีดนะ โอ้
โดนโดนอีกแล้ว
โอ้โอ้ โอ้
กูจะเงื้อง่าอยู่นั่นแหละปะโท
โอ้
โอ้โหหมดเรียบร้อย
มึงทำอะไรกูเนี่ย
โอ้โห
แล้วกูจะหนียังไงเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเอาเอาเอาเฉือน
โอ้โหหั่นกูหมดเลย
โอ้ โอ้เวรแท้ๆเลย
นี่มึงคนเล่นของปะเนี่ย
ข้าหิว
เริ่มกินกันเองแล้วเหรอ
จำได้หรือไม่
มึงหิวมึงกินใส่ไม้บนหัวมึงสิ โอ้ จะทำอะไรเลยพี่ผมกลัวแล้วพี่
เฮ้ยนี่กันเนาะ
ได้ไหม
พี่
โอ้โห จับลุงฟ้าเป็นตัวประกันอย่าปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
รักลุงฟ้าไหมวะ
รักจ้า
รักไหม
รักจ้า
รักกูจอไปดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
เจ๊ เจ้า เฮ้ยคนละเรื่อง
อ้าวคนละเรื่อง
นั่นมันลูกสาวนั่นลูกสาวกำนันว่านะ
โอ๊ย เอ้ย เรื่องมา
อะไรกันนั่นล่ะ